สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มินนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันความรู้นิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ กำลังซื้อที่ดินที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็สามีไม่สามารถเดินทางไปโอนที่ดินพร้อมกับเราได้นะคะ ขั้นตอนต่างๆนะคะที่มิ้น ประสบ ทำมาเมื่อก่อนมีครั้งก่อนนี้นะคะ มิ้นก็จะไปขอใบรับรองเออไม่ใช่ค่ะ ใบยินยอมที่สถานทูตไทยเนาะกงสุลไทยที่แฟรงก์เฟิร์ตเนาะเพราะว่าตัวมิ้นเองนั้นอยู่ใกล้กับแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ เดินทางก็ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมตัวแล้วก็เราก็ดูเอกสารต่างๆ ที่ใบที่ทางกงสุลเขาแจ้งมานะคะ ของมิ้นก็ต้องไปขอใบอันเนี้ยนะคะ ใบที่อยู่ของที่เยอรมนีทั้งของเราแล้วก็ ของสามีเราด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ช่วงก่อนเนี่ยจะลำบากมากเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าการที่เราจะเดินเข้าไปที่อำเภอเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆ ต้องโทรศัพท์ไป นัดอะไรก่อน ซึ่งค่อนข้างจะยุ่งยากมากเลยค่ะ แต่ช่วงนี้ก็อนุโลมเดินเข้าไปขอได้นะคะ วันนี้มินก็โชคดีเพราะว่าโทรติดต่อมาเป็นอาทิตย์แล้วไม่มีใครรับโทรศัพท์ แล้วก็เสี่ยงดวงเข้าไปนะคะ ก็เลยได้เอกสารมานะคะ ก็คือเหมือนทะเบียนบ้านเราอะนะคะ เป็นที่อยู่การขอเอกสารที่อำเภอที่ประเทศเยอรมนีนั้น อันนี้ก็คือ 6 ยูโรนะคะ ต่อคนนะคะ มีรายละเอียดต่างๆ ที่อยู่ของเรามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนทะเบียนบ้านนะคะ แต่มีอายุแค่ 6 เดือนนะคะ เอกสารใบนี้นะคะ ถ้าใช้แล้วก็ หมดอายุเลยนะคะ ก็คือเขาจะต้องถามด้วยนะคะเพื่อนๆว่า เอาเอกสารไปทำไม ตัวมิ้นเองก็แจ้งเขาไปว่าเราซื้อที่ดินที่เมืองไทยเราต้องเอาขอเอกสารไปยื่น ยินยอมที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะ เขาก็จะออกเอกสารให้นะคะ แบบว่าสแตมป์อะไรทุกอย่างเนี่ยค่ะ ไม่ให้ออกนะคะ เพราะว่าเราจะไปยื่นขอใบยินยอมนะคะ แล้วก็คือมิ้นจะไปยื่นวันจันทร์หน้านี้นะคะ แล้วก็เช็คที่กงสุลแล้วว่า ถ้าฉีดครบ 2 เข็มแล้วก็คือไม่น่าจะมีปัญหา ก็คือส่งอีเมลถามเข้าไปแล้วนะคะ ไม่มีตอบมา แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา เพราะว่าเราก็ ศึกษาข้อมูลมาพอประมาณว่าตอนนี้ก็คือเปิดเป็นธรรมดาแล้วที่ประเทศเยอรมนีนะคะ แล้วก็ หนังสือยินยอมนี่จะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเห็นไหมค่ะ ของมิ้นกรอกทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะยื่นที่ กงสุลนะคะ แล้วก็พร้อมกับเอกสาร นะคะ ที่เขาแจ้งมานะคะว่าจะใช้อะไรมั่งนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือรู้สึกว่าจะมี หมายเลขนะคะ หมายเลขโฉนดที่ดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ แต่ตัวมิ้นเองก็คือที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือมันก็เราก็ไม่ได้อันนี้เนาะมันก็จะไม่ ต้องเตรียมทุกอย่างไปด้วยนะคะเผื่อว่าเขาถามหาอะไรเงี้ยก็คือจริงๆแล้วเขาก็ไม่น่าจะเอาเอกสารอะไรมากนะคะ คือตอนนี้มาแบ่งปัน แค่เอกสารที่เตรียมเอกสารแล้วก็ ดูลุ้นว่าวันจันทร์นี้ จะเจออะไรมั่งแล้วก็จะมาเล่าอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่กับการเตรียมเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยช่วงนี้ก็ดีขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันไม่ได้ยากหรือว่ายุ่งยากแบบ เมื่อก่อนนะคะ ตอนนี้ล็อกดาวน์อะไรพวกนี้มันก็ ไม่ได้มีปัญหาแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้ามีอะไรก็จะมาอัปเดตวันจันทร์อีกรอบหนึ่งนะคะว่าขั้นตอนต่างๆที่มิ้นไปขอใบยินยอม ที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย คือรู้แล้วว่าต้องจ่าย 30 ยูโรนะคะ ต่อ 1 ชุดนะคะ ต่อ 1 แปลง ถ้าเราซื้อที่ดิน 1 แปลงนี่นะคะ เราก็ จะต้องจ่ายค่าใบยินยอม 30 ยูโรนะคะเพื่อนๆ แล้วเราเดินทางไปอีกก็คือ 1 ชั่วโมง แล้วก็เอกสารที่เราเตรียมทุกอย่างมันจะมีค่าใช้จ่ายหมดเลยค่ะ แล้วก็สามีต้องลางาน 1 วันนั่นแน่นอนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเราเดินทางไปเดินทางกลับนะคะ ก็เพื่อนๆที่จะไปขอหรือว่าเนี่ยจะกลับเมืองไทยเนี่ยแนะนำว่า ต้องเตรียมตัวก่อนนะคะ ครั้งก่อนมิ้นไปใกล้ใกล้จะบินแล้วไปขอเนี่ยโหแบบช่วงเช้าเรายื่นใช่ไหมคะ แล้วช่วงบ่ายเนี่ยขอความเห็นใจเขาขอเอกสารเลยจริงๆจะไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะส่งมาให้เรา ถ้าเสร็จแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังเดินเรื่องซื้อที่ดินหรืออสังหาหรือว่าอะไรที่เมืองไทยเนาะและสามีไม่สามารถเดินทางไปด้วยได้อะไรเงี้ยนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ